ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เราก็อยู่คนเดียวนะคะ เราจะลองมา challenge การอยู่คนเดียวที่ประเทศจีน ที่แรกที่เราจะไปซื้อชานมไข่มุกคนเดียวนะคะ ดูว่าเราจะสั่งได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็มีการแบบจดโพยไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราต้องพูดว่าอะไรบ้าง ออกไปซื้อชานมไข่มุกด้วยตัวเองกันนะคะ ไปเลยตอนนี้เราก็กำลังเดินหาร้านชานมไข่มุกนะคะ ส่วนมากจะเป็นร้านขายของชำนะคะแถวนี้ ตอนนี้เดินมาน่าจะประมาณเจ็ดร้อยเมตรแล้ว แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นเหมือนสวนสาธารณะนะคะ เหมือนคนก็มาออกกำลังกายประมาณนั้น จำไม่ได้ว่าทางทางไปร้านชานมไข่มุกอะอยู่ตรงไหนนะคะ แต่นี้กำลังเดินไปเรื่อยๆก็ยังหาร้านไม่เจอเลย มีแต่ผลไม้ ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะคะ ไปซื้อมาแล้วนะ เป็นชานมไข่มุกร้อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวมาก กำลังเดินกลับค่ะ เดินมาไกลมากน่าจะหนูกว่าจะเจอร้านเจอกันที่ห้องค่ะ แล้วก็สามารถทำภารกิจสำเร็จนั่นก็คือเราสามารถซื้อชานมไข่มุกมาได้นะคะ我要珍珠我要一杯珍珠奶茶 yeah ใช่ค่ะ我要一杯珍珠奶茶นะคะ มีเดินไปห้างแถวๆนี้ด้วยนะคะ ก็คือเข้าไปซื้อครั้งแรก ซื้อคนเดียวครั้งแรกนะทุกคน ก็ได้เป็นกิฟต์หนีบผม แล้วก็มีไปซื้อข้าว ใช่ มีไปซื้อข้าวด้วย เป็นข้าวไม่รู้ชื่อนะ แค่บอกเขาว่า <laughs> เออ我要这个ก็เจ็ดองศา แล้วก็ในส่วนวันนี้ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตแล้วนะคะ ขอตรงนี้จากการ
วันต่อมาพอเราตื่นก็มีออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้างนะคะ ไปเดินตากแสงแดดอุ่นๆในอากาศหนาวๆ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเขาดาวนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ไป เขาดาวที่ไหนเนาะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าเดือนที่เราไปเนี่ยใกล้จะสิ้นปีแล้วอากาศหนาวมาก อันนี้เป็นระหว่างทางที่เราจะไป น่าจะเป็นทะเลสาบหรืออะไรสักอย่างอ่ะ เราก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ แต่คือบรรยากาศดีมาก โรแมนติกสุดๆ สุดท้ายเราสองคนก็มาเขาน์ดาวน์ที่อีจิ๋วหลิงซานเหมือนเดิมนะคะ คืนนั้นมันก็จะมีแบบวงดนตรีมาเล่น แล้วก็มีร้านค้าต่างๆมาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพี่คนนี้เขาร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ
Baby <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่โตนานนะคะ เป็นตลาดดอกไม้สวยมาก ว้าว ตอนนี้มาแวะซื้อชาไข่มุกนะคะ อากาศหนาวมาก ตอนนี้เราอยู่ข้างในตลาดแล้วนะคะ บรรยากาศก็เหมือนตลาดสดบ้านเราแต่ว่าจะเป็นขายดอกไม้นะคะ ก็จะเป็นขายตามร้านเหมือนเขาจะใส่ถังคล้ายๆกัน No. How much? ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ เอ่อ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ที่ น่าจะเป็นภูเขาหิมะเนาะที่ต่อไปนะคะเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่กวางตู้นะคะ อารมณ์เหมือนตลาดตลาดไทยย้อนยุคแต่ที่นี่เป็นตลาดจีน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู
จำได้ว่าใบไม้ที่นี่สวยมากค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าให้ค่ะ บ๊ายบาย